การที่เราจะนั่นก็ต้องไปนั่งเฝ้า
ค่ะ
ก็ต้องปักหลักที่บอกอะหนาวแค่ไหนเรามองเราชอบมุมเรารอแค่เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะตกลงมา
ค่ะ
คือเราไม่ไม่เปลี่ยนมุมใจไม่เปลี่ยนไม่ใช่ว่าเดินทางนี้ที่ทางนี้ผมไม่ครับผมเป็นคนที่แบบเออมุมนี้ชอบละล็อกเลยแล้วก็จินตนาการว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
อ่า
แสงมันต้องได้
คือคาดว่าแสงมันจะอย่างนี้พระอาทิตย์จะมาทางนี้
ใช่ ใช่ครับถ้ามันไม่ได้ก็ต้องยอมแพ้ไปนะครับก็ต้องยอมแพ้ไปนะครับ
ก็วาดภาพ ค่ะ สวยมาก
อ่ะอันนี้ก็เป็นกันนะครับอันนี้เป็นจังหวะ
อันนี้คือรถเขาขับอยู่ใน
รถเนี่ยอันนี้มันมันขับอยู่ในน้ำอะครับจริงๆมันก็คือน้ำมันเป็นน้ำแข็งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วข้างหน้าที่เราเห็นที่มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากน้ำแข็งที่มันถูกบีบนะครับแล้วมันแตกมันแครกขึ้นมา
อ๋อ
แล้วที่บอกมันมีแค่สองเดือนนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็ไปถ่ายตอนพระอาทิตย์ขึ้นจังหวะรถเขาวิ่งมาเราก็เห็นมาก็ถ่าย
ค่ะ องค์ประกอบสวยเลย
จังหวะจังหวะโชคครับที่บอกว่าโชค
อาจารย์นี่จังหวะโชคหลายอันแล้วนะคะ <laughs> จังหวะโชคสวยจังเลย
ครับอย่างเงี้ยฮะเราก็ถ่ายหน้าตารถก็แปลกๆนะฮะ
นะ
ครับเราก็ถ่ายเก็บเอาไว้เพราะว่าแสงข้างในนะดูท้องฟ้า ท้องฟ้ามันเคลื่อนตัวเห็นไหมฮะมันไม่ได้อยู่กับที่เพราะว่าอะไรครับแจกรางวัลหนึ่งรางวัลเนี่ย
ถามเลยแจกหนึ่งรางวัลเร
พี่ทองดูท้องฟ้ามัน็ดูเคลื่อนตัวเพราะว่าอะไรครับยกมือ
วๆ
มีช้าถูกต้องครับ
สปีดช้าเก่งมากปรบมือ
แจกก่อนเลยแจกก่อนเลยหนึ่งรางวัลอ่ามาเลยนะครับเรื่องราวบางทีเราคิดว่าครับโชคดีเก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
ปรบมือให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฟังไปด้วยนะ
คือ
เก็บข้อมูลไปด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับเรื่องเรื่องราวพวกนี้ธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าเราบังเอิญเสมอไปนะครับเทคนิคเนี่ยเราสร้างมันขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เราเราเขาไอ้น้ำแข็งพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปวางเอาไว้ก็คือคนไปเที่ยวแล้วก็จัดมันเล่นๆเท่านั้นเองนะครับเวลาเราเดินไปเอ๊ะมันคืออะไร เราก็ลงเป็นนอนเลยครับใช่มุมนะครับต้องบอกว่า
อันนี้ก็เขาเรียงขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์คนที่ไปเที่ยวเขาเรียง
คนอื่นเขาเรียงไว้ฮะคนอื่นเขาเรียงไว้แล้วเราก็ไปเดินเดินเอ้ยเห็นเพื่อนกำลังเดินเล่นเราก็ลงพื้นเลยนะครับนอนนะครับแต่ที่บอกกล้องปัจจุบันนะครับโชคดีกล้องมันมีตัวฟลิปขึ้นมาดูได้เห็นไหมฮะ
อ๋อ
อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์
เรานอนราบไปแล้วก็ฟลิป
ทำให้เราไม่ต้องไปนอนนอน
อย่างนี้มันมันอันตรายเรา
มัน ยกนอนง่ายครับลุกไม่ขึ้น <laughs> นะครับก็ก็เป็นอะไรที่เราต้องมุมมองนะครับก็
อันนี้ใช้อุปกรณ์ที่เรามี
ที่เรามีครับที่เรามีแบบนี้ก็เป็นแสงนะครับแสงสีพวกนี้เอ่อเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าเพราะว่ามันจะมีเรื่องของของให้ดูรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเป็นหัวข้อให้เห็น
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆให้ดูเป็นเขาเรียกอะไรเป็นน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำย่อยเรียกออเดิร์ฟ
เป็นน้ำยาซะแล้ว อย่างเงี้ยฮะอย่างพระอาทิตย์เนี่ยคือเรารอเรารู้เดี๋ยวเขาต้องมาลอดตรงตรงใต้มาท้องม้า
สวยมากเลย
แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรพิเศษ
เหมือนเอาแสงไปวาง เหมือนเอาลูกแก้วไปวางข้างใต้
ประมาณนั้นประมาณนั้นคือเราเราเรารอเรารอจังหวะมาก
ผาช่วงนั้นเลย ค่ะ
เริ่มสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นำเอาไปใช้ได้ง่ายนะครับไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อนนะครับอย่างเริ่มเลยนะครับเมื่อช่างภาพเตรียมตัวท่องเที่ยว
ค่ะ
วางแผนการท่องเที่ยว
ค่ะ
วางแผนยังไงบ้างเราจะไปทางไหนฮะ ไปที่ไหนทางบกทางอากาศทางเรือ นะมันมันมีเรื่องราวที่แตกต่างทางรถไฟก็นั่งชิวๆอ่าไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปไหนบ้างเรามีเวลากี่วันนะครับแล้วก็เราจะไปทัวร์หรือจะไปเองแตกต่างกันมากๆนะครับทัวร์เขาอาจจะเรียกว่าชะโงกชะโงกทัวร์แวบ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 นะครับ
ค่ะ ทิวทัศน์ระหว่างทางด้วย ค่ะ ไม่สามารถตั้งตารอคอยได้
เรา ไม่ได้เลยเราเราอยากได้ภาพเราก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ดังใจนะครับเราก็ต้องไปเองนะครับแล้วก็ลักษณะของสถานที่มันเป็นยังไงนะครับสถานที่เนี่ยมันเป็นเรื่องของเป็น
ค่ะ
landscape เป็น seascape เป็น architecture เป็นสถาปัตยกรรม
ค่ะ
มันก็มีเรื่องราวคนละแบบนะครับเพราะว่ามันเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์เตรียมเลนส์
ค่ะ
เลนส์จะใช้ช่วงแบบไหนอ่าเดี๋ยวค่อยไปพูดนะครับเนี่ยเป็นเรื่องของเตรียมอุปกรณ์นะครับกล้องเลนส์ขาตั้งฟิลเตอร์
ค่ะ ค่ะ
ครบถ้วนเลยครับวันนี้นะครับเลือกช่วงเวลานะครับจริงเวลาสำคัญนะครับฤดูร้อนฤดูหนาวฝน มันต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
ผมเนี่ยต่อให้ฝนตกผมก็ถ่ายรูป
ค่ะ
กาง กางร่มให้กล้อง ตัวเราเองแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนไว้ฮะแล้วก็ยืนรอนะครับจริงมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งเดี๋ยวอาจจะได้เห็นเป็นช็อตที่ผมสงสารแฟนผมมากนะครับไปด้วยกันสองคน นะครับอากาศตอนนั้นน่าจะประมาณลบหกองศาคือผม
ค่ะ ลบหก
ผมไปดูผมมันอยู่ในสวนสาธารณะฮะคือผมไปเห็นมุมเนี้ยผมจินตนาการว่า มันจะต้องสวย จะต้องเป็นคือคิดเอาเองหมดเลยมโนมโน ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าพอตั้งกล้องแล้ว
เราวาดภาพเราคาดหวังว่าอ่ามันต้องมีภาพในหัว
คาดหวังไว้ว่านะครับ ไม่ใช่ฮะเราตั้งกล้องรอเลย เขาก็หิวข้าว เขาบอกไปทานข้าวก่อนได้ไหมผมบอกไม่ได้ ผมบอกผมผมปากหลักแล้วนะเราก็อยากอยากให้มันได้สิ่งที่สวยๆนะครับอย่างที่บอกนะครับถ่ายภาพท่องเที่ยวให้สวยสะดุดตา นะครับมาทั้งทีมามาทั้งทีแล้วก็อยากได้ภาพสวยๆแน่นอนนะครับคือเรามาแล้วเราก็อยากได้ภาพ
ค่ะ เออ ต้องได้ภาพสวยๆกลับไป
บางทีเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไปแล้วก็อาจจะเอ๊ะ เราไปแล้วเราจะได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ เรานะที่บอกผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายรูปเล่นนะครับก็ถ้ามีโอกาสเที่ยวก็ต้องเตรียมให้พร้อมเลยศึกษาข้อมูลนี่สำคัญนะครับว่าที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างจะไปเห็นอะไรบ้างนะครับตรงมันมีจุดแลนด์มาร์กอะไรสำคัญสำคัญที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
คือไปแรกเราต้องไปหาจุดนี้ก่อนเลยต้องให้ได้มาถึงแล้วนะฮะต้องให้ได้นะครับต้องให้ได้
อ่าต้องมีมุมนี้ไม่ได้เลย
มุมมหาชนนะครับแล้วเราก็มาดูว่าเวลาเช้าสายบ่ายเย็นช่วงไหนเป็นยังไงบางทีเนี่ยถ้าเราไปทัวร์ เราไปเลยช่วงเช้าแต่สิ่งที่เราต้องการเห็นเนี่ยมันย้อนแสง
ค่ะ
มันก็ไม่สวย
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะมันไม่ดีไม่ได้ก็ต้องยอมเพราะว่ามาแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องยอมนะครับอ่ะเราเข้าไปดูเริ่มเริ่มรูปนะครับ
ค่ะ โอ้โห
จริงๆอันนี้มันก็ไม่ใช่เป็นไฟนะครับมันเป็นโชคนะอยู่ที่อิตาลีคือใครไปก็ต้องเข้าไปที่โบสถ์เนี้ยนะครับแล้วก็คือวันนั้นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเข้าไปนะครับเข้าไปตอนนั้นประมาณเจ็ดโมงเช้าคือเข้าไปแล้วก็จังหวะแสงเขาลงมาพอดีนะครับแค่นั้นเอง
ค่ะ อันนี้คือแสงพระอาทิตย์เหรอคะ
แสงพระอาทิตย์ส่องเข้ามานะครับ
โอ้โหสวยมาก
โชคเห็นไหมนั่นคือโชคคือบอกบางคนเห็นแล้วบอกเออเดี๋ยวจะตามไปดูมันไม่มีถ้ามันไม่ใช่เวลานั้น
อ่า
นะนี่คือที่บอก
พอดีไปไปตรงเวลา
ไปตรงเวลาในจังหวะ
แล้วกดชัตเตอร์ไว้พอดีเลย
โชคดีมากกว่าโชคดีมากกว่าเตรียมตัวอย่างไรนะครับก่อนออกไปถ่ายภาพอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยนะต้องบอกว่า
เอ่ย ค่ะ
เราพกกล้องไปถ่ายรูปเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมันเป็นอุปกรณ์จริงราคาสองร้อยสามร้อยบาทเองนะถูกมาก
ค่ะ แต่จำเป็นต้องมี ต้องมีเพราะว่าสำหรับคนที่เดินทางนะคะ บางท่านบอกหนัก เราไม่อยากจะมีอุปกรณ์เหล่านี้คือมันสัมภาระเยอะ
เดี๋ยวจะให้ลองยกกระเป๋าผมนะครับกับน้ำหนักของผมเนี่ยลองดูซิว่าผมแบกไปได้ยังไงวันหนึ่งสิบกิโล
ไม่แปลกใจทำไมอาจารย์ผอมเพรียว
เดินนะเดินเดินคือสิบกิโล
ผอมเพรียวหุ่นดีตลอด
ก็เป็นขาจริงๆเป็นขาที่ผู้ที่เป็นถ่ายรูปไปคู่กัน
ค่ะ
ต้องมีนะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันจะเป็นเซลฟี่หรือตอนนี้คือเราเราเราต่อขาเพื่อให้มันยืนได้นะครับเราจะได้อาจจะถ่ายรูปคู่ได้กว้างขึ้นกว่าที่เราสุดมือ
ต้องมี นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดตอนหลังนะครับแต่อันนี้มันมันมีสองชุดมันคือหมายถึงว่ามันเป็นสองช่วงคนละยี่ห้อคนละไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแต่เอามาใช้ด้วยกันได้มาผสมกันนะครับเตรียมตัวนะครับเรื่องของกล้องเลนส์ตัวผมเองเลือกว่าถ้าเราไปถ่ายรูปเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างอย่างตอนนี้ถ้าเราคิดว่าเราเป็นเน้นมุมกว้างเลนส์มุมกว้างสำคัญที่สุดส่วนตัวผมจะมีเลนส์ประจำตัวคืออาจจะยี่สิบสี่
ค่ะ
เจ็ดสิบ สองจุดแปด หนึ่งตัวเลนส์มุมกว้างประมาณสักเอ่อสิบห้า ยี่สิบสี่อีกหนึ่งตัวแค่นี้เที่ยวได้ละ
อ๋อ
ถามว่าทำไมเรามีตั้งเยอะแยะไม่เอาไปหมดโอ้
โอ้โห
มันกลายเป็นเป็นทำไมครับขี้เกียจถ่ายรูปเลยเบื่อเลยไม่อยากถ่ายรูปนะครับ
เพราะว่ามันหนักอ่ะ
หนักมาก
หนักแล้วกว่าเราจะเดินไปแต่ละจุด
กว่าจะหยิบกว่าจะเปลี่ยนขี้เกียจเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการตั้งค่ากล้องในสำคัญนะครับต้องต้องต้องเตรียมให้ให้พร้อมการการเรียนรู้มันถึงทำให้เราได้ได้ประโยชน์นะครับอ่ะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับสิบเทคนิค
สิบเทคนิค ในการถ่ายภาพท่องเที่ยวเรื่องแรกเลยนะครับผมบอกว่าถ่ายภาพเยอะๆถ่ายไปก่อนเลยเยอะๆเพราะว่าอะไรครับเพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างถ่ายไปก่อนนะครับถ่ายไปเก็บไว้ก่อนแต่ทุกการการถ่ายสังเกตไหมครับภาพที่ถ่าย ก็มีเทคนิคอีกอะผมพยายามแทรกเทคนิคคือผมไม่อยากให้รูปมันเฉยๆใช่ไหมอย่างนี้มันใช้เทคนิคก็คือใช้อะไรครับความเร็วชัตเตอร์ช้าเพราะว่าอะไรครับรถไฟเขาเคลื่อนที่ถ้าเราถ่ายรูปตอนรถมันหยุดเนี่ยมันจะเฉยๆมากเลยไม่ความรู้สึกเราก็แสงก็คือแสงที่มันอยู่ในในสถานีเห็นไหมฮะ เรื่องราวมันทำให้เรื่องราวแต่ว่ารูปพวกนี้นะครับถ้าเขาหันหน้ามาเนี่ยถ้าเขาหันหน้ามาเนี่ยนะฮะเราเอารูปเขามาลงไม่ได้นี่คือข้อ
สวยมากเลยอาจารย์ อ่า
แต่นี่ถ้าถ้าเป็นรูปพวกเราเองไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ที่เป็นรูปพวกเราเองมันจะกลายเป็นรูปที่โพสท่าเยอะจ้าไปหมด
กดของ อ่า
อ่ามันก็กลายไปเป็น
มันไม่ใช่ภาพที่เป็นธรรมชาติที่จะสื่ออารมณ์ได้
ไม่ใช่ภาพที่เราธรรมชาติ ใช่ครับใช่นะครับเก็บมาก่อนถ่ายมาก่อนเยอะๆ